ยูฟ่า147 เว็บพนันออนไลน์ที่ดีที่สุด มั่นคงที่สุด บริการฝากถอนรวดเร็ว มีทุกอย่างครบวงจร บอล หวย มวย สล็อต และอื่นๆอีกมากมาย โปรโมชั่นดี ค่าน้ำดี ไปสมัครเลย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียบใต้คาน Channel ครับวันนี้กลับมาพบกับผมโกกากปอปอบเซียนนะครับวันนี้อยู่ด้วยกันประจำวัน วันนี้วันพฤหัสแล้วนะครับวันพฤหัสที่ 18 นะครับมิถุนายน 2563 แล้วกันนะครับ วันนี้ขออนุญาตนำพานะครับผมไปดูฟุตบอลเต็งเน้นๆ1ตัวนะครับผมวันนี้จัดให้เหมือนเดิมนะครับเมื่อวานหายไป1วันต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นต้องขอฝากด้วยกันสำหรับ ufa147.com แล้วกันนะครับผม สำหรับใครที่ชอบเสี่ยงทายเสี่ยงโชคนะครับผมก็ สมัครเข้ามากันได้นะครับ เรื่องการเงินเนี่ยสบายๆเลยนะครับไม่มีโกงแน่นอนไม่เคยมีประวัติการโกงนะครับฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติภายใน3นาทีนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับไปวันนี้เราไปดูฟุตบอลที่น่าสนใจนะครับผมไปดูฟุตบอลลาลิก้าสเปนนะครับผมไปดูคู่ระหว่างนะครับเรอัลมาดริดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาเลนเซียนะครับผมคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา 3:00 นตามเวลาบ้านเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูสถิติการพบเจอกันหน่อยสำหรับคู่นี้นะบทวิเคราะห์กันหน่อยแล้วกันนะครับ สถิติ head to head นะครับผมคู่นี้นะครับล่าสุดเป็นฝ่ายของเรอัลมาดริดนะครับที่บุกไปเอาชนะบาเลนเซียมาได้ในบ้าน3-1นะครับย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วนะครับคู่นี้เสมอกันมา 1-1 นะครับแล้วก็ ในปีเดียวกันนะครับผมในเดือนเมษายนปี 2019 นะเป็นฝ่ายของบาเลนเซียที่เปิดบ้านเอาชนะเรอัลมาดริดไปได้2-1 ถือว่าคู่นี้เนี่ย เป็นบิ๊กแมตช์สำหรับค่ำคืนนี้นะครับแล้วก็สถิติการเจอกันมาเนี่ยนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะแล้วก็เสมอกัน1ครั้งหลังจาก3แมตช์ที่ผ่านมานะครับ เรามาดูสถิติของเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับวันนี้เรอัลมาดริดนะครับรวมทุกรายการที่ผ่านมานะครับสำหรับเรอัลมาดริดถ้าให้ดูแล้วเนี่ยโอ้โหผลงานยังไม่ค่อยกระชับสักเท่าไหร่นะครับผม5นัดหลังสุดที่ผ่านมานะครับเป็นการพ่ายแพ้3นัดนะครับแล้วก็เก็บชัยชนะทั้งหมดได้2นัดนะครับล่าสุดเนี่ยเรอัลมาดริดเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอบานะครับแล้วก็ถลุงเอบาไป3-1นะครับ มาดูสถิติในบ้านของมาดริดกันบ้างแล้วกันนะครับมาดริดนะครับผม5นัดที่ผ่านมานะครับถือว่า2นัดล่าสุดเนี่ย มาดริดเนี่ยเริ่ม ฟอร์มที่จะกลับมาบ้างนะครับผมเป็นการเอาชนะรวดมา2นัดนะครับล่าสุดเอาชนะเอบาเมื่อสักครู่นี้เรียนไปแล้วนะครับ3-1แล้วก็เปิดบ้านรับการมาเยือนของบาร์เซโลนานะครับผมก็เก็บ clean sheet ในบ้านด้วยนะครับผมเป็นการเอาชนะบาร์เซโลนามา 2-0 นะครับแต่หลังจากที่ชนะมา2นัดเนี่ยนะครับมาดริดเนี่ยนะครับแพ้2เสมอ1นะครับเป็นการพ่ายแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผม2-1นะครับในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแล้วก็เสมอกับเซลตาบิโก้มา 2-2 นะครับหลังจากนั้นก็พ่ายแพ้ให้กับ เรอัลโซซิดัดมา4-3เรียกว่าโอ้โหก่อนหน้าที่จะเก็บชัยชนะ2นัดรวดเนี่ยมาดริดนี่ฟอร์มแผ่วมากๆนะครับผมแต่ตอนนี้ก็ถือว่าเปิดฤดูกาลมาแล้วไม่ใช่เปิดฤดูกาลนะครับเปิดช่วงโควิดระบาดเนี่ยนะครับผมฟอร์มมาดริดก็กลับมาดีขึ้นนะครับผมเป็นการเอาชนะ2นัดรวดนะครับ เรามาดูทางฝั่งผู้มาเยือนกันบ้างแล้วกันนะครับ5นัดทั้งหมดที่ผ่านมารวมทุกรายการของบาเลนเซียนะครับเรียกว่าผลงานของบาเลนเซียรวมทุกรายการไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับผมนะสังเกตได้ว่าจะชนะแค่นัดเดียวนะครับเป็นการเอาชนะเหนือเรอัลเบติสมา2-1นะครับนอกนั้นก็แพ้ไป2เสมอ2นะครับล่าสุดนี้บาเลนเซียเสมอมานะครับเสมอเรบันเต้นะครับผมแล้วก็เป็นฝ่ายของบาเลนเซียที่เปิดเลทราคามาต่อที่ครึ่งควบลูกนะครับเรียกว่า ไม่ได้ เรียกว่ายังไง เสียทรัพย์แน่นอนนะครับโกพูดผิดนะ เสมอกันนะครับ 1-1 นะครับแพ้ราคาไปนะครับ ส่วนเกมไปเยือนนะครับผมเรียกว่าบาเลนเซียเนี่ย ไม่เอาไหนเลยนะฮะเรียกว่าไม่ใช่ลูกผีลูกคนด้วยนะเรียกว่าผลงานเนี่ยไม่ดีเลยนะฮะเกมไปเยือนเนี่ย5นัดหลังสุดที่ผ่านมาเนี่ยไม่ชนะเลยนะครับเป็นการพ่ายแพ้3นัดรวดนะครับแล้วก็เสมอ2ล่าสุดเนี่ยเอาทำได้แค่เสมออาราเบสมา1-1นะครับหลังจากนั้นก็แพ้มา3นัดรวดเป็นการพ่ายแพ้ต่อเรอัลโซซิดัดนะครับผม 3-0 พ่ายแพ้เกตาเฟ่ 3-0 แพ้กรานาดา 2-1 นะครับแล้วก็เสมอกับ เซนทรัลเลโอเนซ่านะครับผมก็ถือว่าผลงานการไปเยือนของบาเลนเซียวันนี้เนี่ยยังมองว่านะครับผมผลงานไม่ค่อยดีเลยนะครับไม่สู้ดีนักสักเท่าไหร่นะครับผมวันนี้เป็นฝ่ายของเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดที่เปิดเลทราคามาต่อลูกครึ่งนะครับ ก็ วันนี้เนี่ย โกเนี่ยเลือกเชียร์เรอัลมาดริดนะครับผมนะ ถึงแม้ว่าผลงานในเกมลีกช่วงก่อนปิดเบรกไปนั้นนะครับฟอร์มจะดูกระท่อนกระแท่นดูแผ่วลงไปบ้างนะครับแต่มองว่าเกมนัดล่าสุดที่กลับมาเปิดลีกนะครับเตะกันอีกครั้งนั้นพวกเขานะครับทำได้ดีนะครับเริ่มที่จะกลับมาอยู่ในฟอร์มเก่งของตัวเองบ้างได้แล้วนะครับต่างกับด้านทีมเยือนนะครับอย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่นะไม่เอาไหนเลยนะครับวันนี้โกเลือกให้ไปอยู่ที่ราชันชุดขาวนะครับเรอัลมาดริดนะครับต่อไปลูกครึ่งแล้วกันนะครับวันนี้เต็ม10โกให้ไปอยู่ที่เรอัลมาดริด8นะครับผมนะ8เต็ม10นะครับใครที่ชื่นชอบก็สามารถตามกันได้นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับเสียบใต้คาน Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันเป็นกำลังใจให้โกกาหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับทีเด็ดบอลเต็งเน้นๆ1ตัวนะครับที่จะมามอบให้ทุกๆท่านในทุกๆวันนะครับวันนี้โกต้องลาไปก่อนแล้วจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ